Turn on your channel, your phone อะ where your phone?
Your
อ่ะไอกรอบใหญ่ๆที่ดูไม่ปกติเนี่ยพี่นี่ฝากเอาไปให้หน่อยอ่ะ turn on live นะครับ แล้วเข้า PK เราจะได้กดข้ามเข้าไปตามกันง่ายๆนะ
You
กาโตะอะไรเลยเบสกูปิดเสียงอยู่ ป่านี้ <laughs> กูตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเป็นอะไรที่เราต้อง เชื่อใจกันหลาย ๆ อย่างแล้วเป็นทีมงานเราทำงานกัน มา
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว
น้องไลฟ์แล้วนะเดี๋ยวผมกดเชิญมาหน่อย น้องเกี๊ยวซ่า เพื่อน ๆ จะได้เห็นเนาะ PK
กินไว้ กินข้าง
ปกติน้องกดเข้าหาผมบ่อยมากเพราะเราสนิทกันแต่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้กดรับมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตายนะครับ เดี๋ยวผมตายนะ
아, ทุกคน 어, 찰 리
อ่า อันนั้นปั่นนี่ก็ไปครบ100 day ปั่นผมอีกแล้ว
ทุกคน
วันนะเพิ่งคุยยังไม่รู้เลยว่าวันไหน
우
เนี่ย
อะไร
찰리
อะไรชาลีไม่ขึ้นอะไรอ่ะ
ทุกคน
หรือใครมันเอาโทรศัพท์กูไปบล็อกวะเนี่ยดูได้อ๋อเนี่ยกดไม่เห็นได้เลย
แขกรับเชิญอยู่
คุณนะปิดอยู่
오케이.
ต้องบอกกันว่านัก PK หลายคนที่มาไทยเนี่ย
아, yes, I
ชอบกดปิด PK ต้อนรับนะครับ เพราะว่าเขาให้เกียรติ
Hey,
หลาย ๆ คน
ก
กดข้ามจาก IG เอ้ย กดข้ามจาก TikTok ผมไปได้เลยไปติดตามกันนะ เดี๋ยวเราจะมีน้องๆ มีใครอีกหลายคนที่มานะครับ แต่ก็ย้ำนะผมมีนั่นอยู่คนเดียวนะ เออ
ไม่ผิว
아
<laughs> ตั้งใจลง
ผิว
กามินนะมาตั้งใจลงครบ100
เราก็ผิวเรา
day กวนวันนี้
วี
วันนั้นยังคุยกันไม่นี่เลย
No, skin too.
อูริเนอร์
เพื่อนๆ ใครอย่าเพิ่งมาสั่งอะไรตอนนี้ผม
Yeah.
มีนี่ใช่ใช่รู้ว่าลงแต่ผมรู้กันอยู่แล้ว
B F ทุกคน
กดข้ามไปติดตามกันได้
I ใจมากมากขอบคุณมากมากค่ะ
มีคนดูถึง
ใจมากมาก
15คนยัง
ยัง
ยัง
ไม่ของครึ่ง
82ยัง ซึ่งน้อง8.8
เข้าไปตามกันได้คือ
8.8เนาะ8.8
มาแล้วมาแล้วเริ่มเริ่ม
คือ
วันทยาฮัต
완타 야 아 완타야
วันทยาฮัต
완타 야
พูดไทยได้หลายคำนะ เฮ้ย how many word Thai you speak ดิ
I can't.
พอถามปุ๊บจำไม่ได้ปกติพูดเป็นไฟแลบเลย
Because yes, I can't this, yeah, I can't.
Yes. Yes. 생각보다 많이 알고 있어.
อืม
อะไรอยู่
อ่ะ
เข้าใจเข้าใจอะไรอยู่
เออ
พูดอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
โต๊ะหน้าอย่าบังโต๊ะหน้าอย่าบังใครสั่งน้ำแข็งก็ถือเดินกันดีๆเดี๋ยวล้มใครอยู่โต๊ะอะไรก็บอก เวลาเกี๊ยวมัน on ความตลกคือเวลาเข้าไปแล้วมันชอบเต้น ผมก็จะอยู่โต๊ะหน้าไล่โต๊ะหลังก็บอกไอ้ชาลีอย่ายืนให้นั่งลง
ร้อนมาก
드라마.
เออ อืมนั่นน่ะเขาหาวิธีปั่นลงไอจีน่ะ รู้อยู่แล้วผมอ่ะ
No, don't. Oh my god.
อื
조금
ม
막막하. 아,
เพื่อนเพื่อนคุยกันด้วยดิเพื่อนเพื่อนคุณปูคุยกันด้วยดิ
그 니까 Hey.
คือมัวแต่มองความน่ารักเขาของเขาอะ
เออชวนคุยกันด้วยคือคนทางบ้านนี้ดูอยู่ฟัง
You ไอ
완전.
เออเอาถามอะไรอ่ะ
เร็วเป็นพิธีกรที่ดีเดี๋ยวจะรอดได้ไง
ไม่ล่ะเพื่อเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเขาบ้างไง
ใช่
อ่า
คืออยู่กับฟางอ่ะฟางสอนแต่อะไรทั้งนั้นแหละ
ผมรู้ทันนะเพื่อนเราเป็นว่าผมรักกันแต่ว่าเราต้องปรับหลาย
ทำไมเต้นเก่งจังมีคนถาม
ๆอย่างนะ
Why oh only why you
ทำไม you dance
วันนั้นผมคุยล่าสุดยังไม่มี
dance so good?
I'm
สถานะยังไม่มีวันที่กันเลยใครจำได้บ้างลองบอกดูคุณยังจำกันไม่ได้เขายังจำไม่ได้เลยเอาเป็นว่าให้ทุกวันมันสำคัญสำคัญสำหรับผม นะ
Actually I don't know. I like dance.
อื ม
I like dance.
ชอบเต้นมากนะคะ
네.
กดปิดเสียงผมหน่อยกดปิดเสียงจากห้องผม
아,
วันนั้นคนดูกันอยู่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ลองดู
ถามว่าเรียนจบยังคะ
Thank you.
เราพักเรื่องนั้นไปก่อนนะเพราะเรารู้อยู่เขายังนับวันไม่ได้เลยยังมันไม่ได้ครบวันนี้
Study finish
อื ม
study finish
You
you study finish or you studying in university?
What was it?
Do you still study?
ใช่เป็นตัวของคนสวยนั่นเองนะที่นับวันไม่ถูกนะครับอย่ามาโทษผมอะไรกันนะครับ
Oh,
ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจเรามาสนุกสนุกตรงนี้กัน
university finish?
ก่อนมีความสุขกับเพื่อนๆ
Do you finish university?
ที่มาเที่ยวไทยมาอะไรเนาะ
Yes. อ๋อเรียนจบแล้ว เรียนจบแล้วนะคะเรียนจบแล้วเรียนจบแล้ว
Yeah.
เรียน จบแล้ว
I didn't เขาเรียนจบแล้วมีเพื่อนๆถามมาว่าแบบ
คนตามไปเท่าไหร่แล้ว
12
อย่าลืมนะวันไหนมันเป็นคนน่ารักก็ติดตามกันไปวันไหนเกียวมันเป็นเด็กเร็วไม่น่ารักก็กดเลิกติดตามกันไปเป็นเรื่องปกติ บอกก่อนว่า character ของเกียวเนี่ยเป็นคนกวนๆไม่ค่อยได้แบบ
แบบว่า ผู้ใหญ่
แคร์อะไรมากแล้วก็คือเน้นไม่ได้เน้น PK นะครับผมไม่ได้เน้นแบบ PK หนักชอบการพูดคุยกับเพื่อน
เขาต้องรัก
Ah, no.
ๆพามาไทยใครดูแลใครอะไปยุมันมาไทยนะพอมาก็ไม่มีใครดูแลอะไรมากมายก็อยู่โรงแรมไลฟ์เดินเที่ยวนู่นเที่ยวนี่
You so baby face.
I'm not baby face.
ก็ เพื่อนๆกับไอเบสเพื่อนกับฟางก็มากัน
What?
You 27, right?
Yes, I'm 27.
I'm 24.
Yes, 24.
Oh, 24.
20.
เอ๊ะ
ฟาง
80.
Happy what happy?
เอเอเอ
50 ฟังอย่าไปหลอก 52
50.
ปู 52
15 to
52 52
You could say อาจุมาปู
아줌마
อาจุมาปู
아줌마 뿌?
อาจุมาปู
What is 아줌마
สอนอะไรกันคะ
아 줌마 no.
She's name ปู
아 뿌.
จุมา
아 뿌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 .
CEO มึงอะพามังไปนั่งคุยด้วยไปมึงไปสัมภาษณ์ไปแม่งทีมงานเราสัมภาษณ์ไม่เป็นเลย
No, no 아 줌 마. Yeah. No 아줌 마 no 아줌마.
ไปโชว์ฝีมือสัมภาษณ์หน่อย
No 아줌마 no 아줌마.
ไม่
네.
ผู้หญิงไงลองผู้ชายดิ
ไม่แต่ว่าคุณต้องคุมรายการให้อยู่มานั่งกันแบบนี้ไม่ได้
ไม่ก็เพื่อนๆไง
มาไทยสนุกไหม
ไอ้เบสมึงเขาเป็นคนเกาหลี มึงพูดไทยอีก
아 Back, back, back.
You have fun, you come to Thailand.
ไอ้เบสมึงให้มันดูแบบมึงต้องนั่งพับเพียบตรง
Yes, I'm always.
นี้
Because I'm not.
ให้สมสถานะมึง CEO
เขาบอกว่าเขามาเที่ยวคนเดียว
Understand?
แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขามาคนเดียวนะ
อืม
เพราะว่าแฟนๆ
어,
คือมีทุกคนคนไทยน่ารัก
Yes.
어,
มาก
You
어.
เบส
strong girl.
Yes,
เออ
เบส
so strong.
เบส
Because
มือต้องอย่างนี้
อย่าเล่นอย่า เล่น
you and my friend.
Yeah.
Yes. So I'm.
우 리는 친구 친구 right now
Yes. Yes.
จริง
Because I have fan, I have
Yes.
you. Yes.
ผู้กำกับเหนื่อยมาก
Phone. 어.
ๆใช่
ผู้กำกับเหนื่อยมากค่ะผู้กำกับสั่งอย่างเดียวค่ะ
ไม่สมมุติว่านี่เป็นกล้องรายการ dead air ตายเลยนะครับคุณปูจะแบบนี้ไม่ได้นะครับ
เนี่ยจริงๆ มันไกลไป
ไม่ไกลไม่ไกล
ไกล
เบส
ฮะ
สามต่อ
ไปเที่ยวพัทยาสนุกไหม
สนุกมาก
ไม่ใช่ไม่ถามพี่ถามเขา
ส นุกมาก
You go to Pattaya, right? You go.
Yeah.
You fun, fun, have fun.
Very fun. I like Pattaya. I love Pattaya.
You next time you go to Pattaya with me and then we go ping pong show.
Oh, people.
No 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 อย่าเล่นเลยให้มีดราม่าไอ้ฟัง
Why? What? Oh, yes.
เออ เฮ้ยเออ
Living. Why?
just walking speed.
Walking,
Yes.
Walking. I like walking.
skipping, skipping, walking
Working work.
Walking.
speed like
Ah,
yeah.
I work.
คนถามว่าเป็น first time ไหมที่มาไทยแลนด์
Yes, you
This is your first time that you come to Thailand.
Oh yes, I'm travel first time.
Yes.
And then yes, Thailand.
People Thai smile. Yes.
Yes.
เป็นครั้งแรกนะครับที่เข้ามาประเทศไทยเนาะแล้วก็มาด้วยตัวเองดูแลตัวเอง ถือว่าแบบเป็นเด็กที่
Ah,
มาก
เก่งเลย
ครั้งแรก
นี่คือ
yes, เก่งมาก
ที่อาหารไทย
ยังไม่กล้าไปไหน
มากี่วันแล้วคะ
เมนูแรกอะไร
Very, very, 조금 very, very special. My travel, first time travel. Yes.
ไม่
Very, very special.
Thai food first time. What Thai food?
Yeah, first time.
What Thai food first time?
Hot dog.
ออกจากห้องผมไปขนาดนี้เข้าห้องน้องกันให้หมดเลยไหมฮะเพื่อนๆไปอยู่ห้องน้องหมดเลยไหมจะได้เห็นนั่น
Food, hot dog.
เข้าตู่ ปะ
What is hot dog?
Hot dog. Thai hot dog.
ข้าวต้ม
เข้า
ข้าวต้ม
อ่ะไป